อย่าเด็กกินรู้เพราะลุงตู่ยังอยู่อีกนานยิ่งฟังแล้วให้รำคาญอยู่นานทำไมเล่าลุง ข้าวของเครื่องใช้ขึ้นได้รังตังนุงสตังในพกในถุงไม่ขึ้นเลยลุง ทำง่าย ลำบากตรากตรำทุกเช้าค่ำช่างทรมานแปดปีที่ลุงทำงานพวกฉันทยอยอดตาย กลับบ้านเถิดลุงแม้ลุงทำต่อไม่ไหวยิ่งอยู่มีแต่อดตายทนได้อย่างไรให้คนเขา ด่า คนเชียร์ไม่รู้ว่าคิดได้ไง สู้สู้ลุงตู่อยู่ไป เชียร์ไม่ลืมหูลืมตา ลุงตู่รักชาติรักศาสตร์กษัตริย์รักศาสนา ผมคงไม่รักสินะ ทั้งที่ตัวข้าก็คือเลือดไทย มันน่าเจ็บใจคำพูดคนไทยแบ่งชั้นกันเกินคนจนทนทุกข์เผชิญคนมีเงินไม่สนใจใคร ไม่ให้ลืมตา อย่าหวังพเยอขึ้นได้ผมเห็นมาหมดแล้วเพื่อนทั้งหลายคือต้องทำใจและยอมรับมัน อย่าแดกกินหรูเพราะลุงตู่ยังอยู่อีกนาน ลุงตู่สู้สู้ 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 สู้กับใครวะ แปดปีแล้วสู้อยู่เนี่ยไม่รู้สู้กับใคร สงสัยสู้กับประชาชน